อ่ะ ทายผลสัปดาห์นี้กันนิดนึงแล้วกันดิ เกมแรกของอโมริมเจอกับอิปสวิช
อ่ะบอลบอลกลับมาเตะแล้ว
เออ สัปดาห์นี้เราจะได้ได้ฟ้าใหม่กันสักทีนึงนะครับ มีความสุขได้เห็นอโมริมยืนคุมทีมข้างสนาม ผมเชื่อแฟนบอลแมนยูแม่งทั่วทั้งโลก ไม่มีใครไม่อยากดูเกมเจออิปสวิชนะครับ เป็นยังไง เกมวัน วัน วันอาทิตย์ไหม ยี่สิบสี่ วันอาทิตย์ เออ วันอาทิตย์ คิดว่า
เตะคู่สุดท้ายปะเตะคู่สุดท้ายปะ
ไม่แน่ใจว่าคู่ไหน แต่ว่าแมนยูเตะวันอาทิตย์แน่ๆ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เป็นไง เจออิปสวิชของแมคเคนนาที่ฟอร์มการเล่นก็มาดีก่อนที่จะเจอแมนยูพอดีเลย อิปสวิชถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ชนะ
แต่มันก็โดน
อะไรนะ
โดนเบรกทีมชาติไง โดนเบรกด้วยโปรแกรมทีมชาติ
อืม
เบรกโมเมนตัม
แต่ แต่รู้สึกว่ามันชนะนี่ ไอเกม เดี๋ยวนะ เจออิปสวิช ห้าทุ่มครึ่ง วันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นการเตะหลังจากที่ลิเวอร์พูลเขาเตะกับเซาท์แฮมป์ตันไปก่อน
โอ้โฮ
และแมนยูจะเตะ
ครับ
ห้าทุ่มครึ่ง ล่าสุดเออ ชนะสเปอร์นี่ อิปสวิชบุกไปชนะด้วย แล้วก็ไม่แพ้ใครมาสองเกมติดก็เริ่มที่จะกระเตื้องขึ้น อันดับห่างกันสองอันดับนะครับ แมนยูอันดับสิบสาม มีสิบห้าแต้ม แล้วก็อิปสวิชนี่อันดับสิบเจ็ด มีแปดแต้ม แต่ว่าคะแนนห่างกันเยอะนะครับ แต่ความน่าสนใจมันอยู่ที่แต้มของแมนยูนี่แหละ เพราะว่าห่างจากอันดับที่สี่ ห่างจากอันดับสามแล้วกัน เชลซีตอนนี้อยู่อันดับสามตาราง เชลซีมีสิบเก้าแต้ม แมนยูอยู่อันดับที่สิบสามก็จริง สิบอันดับ แต่แต้มห่างกันแค่สี่แต้ม นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเก็บสามแต้มได้ในการเจอกับอิปสวิช เอาละครับ แมนยูไนเต็ดมีโอกาสพุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับเลขตัวเดียวนะ
แหม
เออ
ไอ้ตอนแรก ๆ ผมก็ หวังแหละ จนกระทั่งพี่ใช้คำว่าพุ่งทะยานเนี่ย ขอพุ่งทะยานขึ้นแล้วกัน อย่าลงใต้
อืม พุ่งทะยานขึ้นไปอยู่อันดับเลขตัวเดียวสิ
คือพุ่งทะยานคือขึ้นภาคเหนือ อ่า คือขึ้นภาคเหนือนะ
เออ
เราจะไม่ เราจะไม่ลงใต้แล้ว ผมกลัวมันจะลงไปพัทลุงเนี่ยสิ
อืม ถ้าเกิดลงไปพัทลุงก็เซฟอโมริมกันเถอะ <chuckles> พวกเรา
มีมีนิมิตไหมมีนิมิตต้อนรับ
ไม่ ๆ ต้องต้องให้
บอสใหม่
ต้องให้แก แกปิดสิ เราอะ
อ่าโอเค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 เออเออเออยังยังยังเออเราก่อนเราก่อนเราก่อนเออเออเออ
เรา เราลูกกระจ๊อกพี่เราต้องเอาเราต้อง แต่อา ผมผมก่อนแล้วกัน ผมก่อนแล้วกัน อา ผมก่อน <clears throat> คือเราก็ได้มีการคุยเรื่องของการคาดการณ์จัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงไปแล้ว ใช่ไหม ซึ่งก็ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนั้นเนี่ย line up มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหม แม้มันจะเป็นเกมเยือน แต่ผมว่าแม่งชนะ เพราะนักเตะแมนยูมันจะแบบอารมณ์เหมือน เจ้านายใหม่เว้ย ใส่สูท วิ่งกันแบบพล่านเลย โอ้โห แรชฟอร์ดกระฉับกระเฉงเลย มาเป็นชุด มาเป็นรัว เป็นปืนกลเลย ผมว่าเผลอๆมี มียิงไม่ก็ไม่จ่ายอ่ะ เอ้ย มียิงแล้วก็ หรือไม่ก็จ่ายอะไร แอสซิสต์อะไรเงี้ย ต้องมีชื่อเขาแน่ๆ บรูโน่นี่น่าจะสดชื่นอ่ะ กระเฮี้ยนกระหือรือเลย เผลอๆมีสองไกลอ่ะ บรูโน่อ่ะ
อืม
เพราะว่าเพิ่งยิงมาด้วย กำลังมั่นใจเลย
อืม
ผมว่าแมนยูบุกไปชนะอิปสวิช สามศูนย์
สามเม็ด
เฮ้ย
ด้วยรูปเกมที่สวยงาม
อาร์เมีย
ด้วยรูปเกมที่สวยงาม
ด้วยรูปเกมที่ช่วงแรกอาจจะอึดอัดหน่อย
อืม
อึดอัด อึดอัด แต่ว่าแมนยูจะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก แล้วแรชฟอร์ดจะยิงประเดิมคนแรกในยุคของอโมริม
อืม อืม
และ
ดีใจอย่างบ้าคลั่งกับแฟนบอล
จิ้มขมับด้วย จิ้ม จิ้มขมับด้วย ทำเป็นแบบ
อืม
เฮ้ย มาแล้ว ฉันมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกลูกหนึ่งเป็นบรูโน่ยิงไกล แล้วก็อีกลูกหนึ่งเป็นการ์นาโชแล้วกัน ลงมาปั่นโค้งๆเข้า
อืม อืม
แมนยูจะบุกไปชนะอิปสวิช สามศูนย์ หลังจบเกมก็จะมีแฟนๆเข้ามาเฮกันว่า
อืม
แรชฟอร์ดจะกลับมายิงอีกแล้วเหรอเนี่ย บรูโน่ร่างทองอีกแล้วแบบต่อเนื่อง การ์นาโชกับบทบาทใหม่ของเขา อ่า ผมว่าหวานชื่น หลังจบเกม
อืม โอ้ย ท่านซีอีโอครับ เป็นยังไงกุนซือคนใหม่ของเรา
ครับ
รูเบน อโมริม เกมแรกเจอ อิปสวิช
ผมว่าไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะเชื่อเถอะ แมคเคนน่าเจอแมนยูอะ
โอ้โฮ
เขารอเกมนี้มานาน เขาวิ่งใส่แน่
เขารอมานาน
อืม
เชี่ย
เขาวิ่งใส่แน่ แต่ปัญหาคือเราอะจะสมาธิมีมากแค่ไหน
โอ้ แต่ที่ผ่านมานี่มันชนะแค่เกมเดียวเองนะแนท
อ่าช่วง
ในฤดูกาลเนี้ย ใน
ไม่ ๆ ๆไม่ไม่เกี่ยวสิ
ศึกพรีเมียร์ลีก
ไม่ ไม่ได้ดูฟอร์มหลังสิ
เออ
แมคเคนน่าเขารอ
เออ
เขารอเกมนี้
ไม่ เขาอยากเจอแมนยูมาก
เขาอยากเจอแมนยูใช
เขาเป็นอดีต
่
สตาฟโคชของโอเล่ แล้วตอนนั้นเราก็ด่ากันนะว่าแบบ
ใช่
ไอ้แมคเคนน่า
ใช
คาริก
่
มึงคุมซ้อมอะไรของมึงวะเนี่ย
แล้วคุณอย่าลืมว่า
อืม
Ipswich อะ เล่นในบ้านอะ อะ เข้าใจว่าผลการแข่งขันมันไม่ได้ มันไม่ได้ แต่
ครับ
อืม
Ipswich เวลาเล่นในบ้านเนี่ย มันก็คือ มันก็เป็นรังที่แบบจะหาทีมที่มาชนะง่าย ๆ เนี่ย อะ วิลล่ามาเสมอนะพี่โฟน
โอ้นั่นวิลล่าครับ
อา
อูไน เมรี่
อ้าว
แมนยูรูเบน
อ้าว
อโมริม
เขาไปเล่น ยู ซี แอล
ก็ ก็แค่ก็แค่อูไน
เขาไปเล่นแชมเปี้ยนลีก
อูเมรี่อะครับ อืม
เออคือคือ Ipswich
เคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสไหมล่ะ เออ
ไม่ คือ Ipswich เล่น เล่นในบ้านอะ มันก็ใช้คำว่า มันก็คงจะสู้ประมาณหนึ่ง ผมไม่ได้บอกว่า แมนยู จะแพ้นะ แต่แค่รู้สึกว่ามันไม่ง่าย ถ้าชนะก็คงจะ
เบียด
คงจะเบียด แล้วก็ยิงกันเยอะ อะ ผมให้ประมาณสัก สาม สามสอง แล้วกัน ผมว่า
โอ้โฮ
อุ๊ย
ระบบ
อโมริมอะนะ
ระบบ
ชนะแมนซิตี้มา สี่หนึ่ง คุณคิดว่าจะมาคุมแมนยูแล้วแบบว่าโดน
โอ๊ยไอ้พี่โฟน Amorim มันก็คน
อิปสวิชยิง สอง ลูกอะนะ
Amorim มันก็พูดบอกว่า มึง มึงจะ เอา ทุกอย่างที่เป็น Sporting มาใส่แมนยู ที่เป็นทีมเวิร์ก ระบ่งระบบที่ลงตัวมันไม่ได้ มันคนละทีมกัน มันอยู่แมนยูไนเต็ดมันต้องเริ่มใหม่หมดเลย แต่ถามว่าด้วยความ
อืมๆ
คือผมว่าระบบอะมันยังไม่ลงตัวหรอก ยิ่งจะ พอถ้าสมมุติปรับไปเล่นหลัง สาม อะ มันจะมี ใช้คำว่ามันต้องมีการเริ่มต้นใหม่หลายจุด แต่ถามว่าใจนักเตะอะมันเล่นให้ไหม มันเล่นให้ ฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันจะเป็นเกมที่ระบบมันยังไม่ลงตัว แต่จะชนะ แต่ผมว่าชนะแบบ
อืม
สนุกอะ สามสองไป
อืม สามสอง นะ อะก็เลข
อืม
สาม เหมือนผมอะ แต่ผม
อืม
ผม ผมบอกว่า สามศูนย์ ไง ผมรู้สึกว่า อาจจะเก็บ clean sheet ได้อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ยิง ยิงเยอะ แต่ว่ารูปเกมเนี่ยออกมาค่อนข้างสูสี
อืม อืม
เออ แต่แมนยูคมกว่า เอาใจเจ้านายใหม่อะไรเงี้ย อืม
อืม
ใช่ๆ คิดแบบนั้น คิดแบบนั้น
อืม